ประเทศเกาหลีเหนือมีชื่อประเทศอย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี เกาหลีเหนือปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ ตามแนวทางของอดีตสหภาพโซเวียต ระบบการเมืองของเกาหลีเหนือตั้งอยู่บนพื้นฐานของลัทธิจูเช ซึ่งอดีตประธานาธิบดีคิมอินซอง ได้บัญญัติขึ้นเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมปี 1955 ประกอบด้วยหลักการสำคัญคือ การมีเอกราชทางการเมืองอย่างแท้จริง การพึ่งพาตนเองทางเศรษฐกิจ และการป้องกันประเทศด้วยตนเอง เกาหลีเหนือเป็นรัฐพรรคการเมืองเดียวชื่อว่าพรรคแรงงานเกาหลี องค์การต่างชาติหลายแห่งอธิบายเกาหลีเหนือว่าเป็นเผด็จการลัทธิสตาลินแบบเบ็ดเสร็จ โดยมีลัทธิบูชาบุคคลต่อครอบครัวคิม และเป็นประเทศที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชน และเสรีภาพของพลเมืองสูงที่สุดในโลก แต่รัฐบาลเกาหลีเหนือปฏิเสธเรื่องนี้มาโดยตลอด ในคลิปนี้ ช่อง C cat Thai เราจะพาทุกคนไปรู้จักกฎหมายของประเทศเกาหลีเหนือที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศ และกฎหมายใดบ้างที่ละเมิดสิทธิมนุษยชน ก่อนการรับชมกด1ไลค์เพื่อแสดงออกว่าเราต่อต้านการกดขี่ประชาชนของรัฐบาลเกาหลีเหนือ ที่ทำกับประชาชนในประเทศอย่างไร้มนุษยธรรมคนละ1ไลค์ด้วยค่ะ
North Korea's weird laws.
C cat.
การสวมเสื้อผ้าที่มีคำหรือวลีต่างประเทศนั้นผิดกฎหมาย ในเกาหลีเหนือ การสวมเสื้อผ้าที่มีคำหรือวลีต่างประเทศ ถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย กฎนี้เป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมอย่างเข้มงวดของประเทศต่อการสื่อสารของประชาชนกับโลกภายนอก รัฐบาลเกาหลีเหนือพยายามที่จะจำกัดการเปิดรับแนวคิดและอิทธิพลจากต่างประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามต่ออุดมการณ์และอำนาจของรัฐบาล การละเมิดกฎหมายนี้อาจส่งผลให้ถูกลงโทษหรือจำคุก เช่นเดียวกับกฎหมายอื่นๆในเกาหลีเหนือ ความรุนแรงของการลงโทษอาจขึ้นอยู่กับระดับการรับรู้ของผู้ไม่เห็นด้วย หรือการต่อต้านรัฐบาลของแต่ละคน ประชาชนทุกคนต้องลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้ง ในเกาหลีเหนือ ประชาชนทุกคนต้องลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง อย่างไรก็ตาม การเลือกตั้งเหล่านี้ไม่เป็นประชาธิปไตยในความหมายดั้งเดิม ผู้สมัครจะได้รับการคัดเลือกล่วงหน้าจากรัฐบาล และประชาชนจะได้รับอนุญาตให้ลงคะแนนให้ผู้สมัครเพียงคนเดียวในแต่ละการแข่งขัน เป็นผลให้ไม่มีทางเลือกหรือการแข่งขันที่แท้จริงในการเลือกตั้งของเกาหลีเหนือ การไม่ลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งเหล่านี้อาจส่งผลให้เกิดการลงโทษ เนื่องจากรัฐบาลเกาหลีเหนือมองว่าการไม่เข้าร่วมเป็นสัญญาณของการไม่ซื่อสัตย์หรือการต่อต้าน กฎหมายนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของรัฐบาลที่จะรักษาการควบคุมอย่างเข้มงวดต่อพลเมืองของตน และประกันว่าพวกเขาปฏิบัติตามนโยบายและอุดมการณ์ของรัฐบาล การวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหรือผู้นำนั้นผิดกฎหมาย ในเกาหลีเหนือ การวิจารณ์รัฐบาลหรือผู้นำถือเป็นสิ่งผิดกฎหมาย กฎหมายนี้บังคับใช้อย่างเข้มงวด และผู้ฝ่าฝืนอาจต้องรับโทษหนัก รวมถึงการจำคุกหรือประหารชีวิต รัฐบาลเกาหลีเหนือมองว่า การวิพากษ์วิจารณ์นโยบายหรือผู้นำของตนเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจและอุดมการณ์ และพยายามระงับความขัดแย้งและการต่อต้าน เป็นผลให้เสรีภาพในการพูดและสื่อไม่มีอยู่ในเกาหลีเหนือ และสื่อถูกควบคุมอย่างเข้มงวดโดยรัฐ กฎหมายนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการปราบปรามทางการเมืองในวงกว้างในเกาหลีเหนือ ซึ่งรวมถึงการควบคุมอย่างเข้มงวดในทุกด้านของชีวิตพลเมือง รวมถึงความคิดและความคิดเห็นของพวกเขาด้วย อนุญาตเฉพาะทรงผมที่รัฐบาลกำหนดให้เท่านั้น ในเกาหลีเหนือ ประชาชนจะต้องปฏิบัติตามแนวทางที่เข้มงวดเกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก รวมถึงทรงผม รัฐบาลได้จัดทำรายการทรงผมที่ได้รับการอนุมัติ ซึ่งประชาชนได้รับอนุญาตให้ไว้ได้ และไม่อนุญาตให้มีการเบี่ยงเบนไปจากหลักเกณฑ์เหล่านี้ ทรงผมที่ได้รับการอนุมัติมักจะเป็นแบบอนุรักษ์นิยมและดั้งเดิม และประชาชนไม่ได้รับอนุญาตให้ย้อมผมหรือสวมใส่เครื่องประดับที่ผมในรูปแบบที่แหวกแนวหรือทันสมัย กฎนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของรัฐบาลในการควบคุมทุกด้านของชีวิตพลเมือง รวมถึงการแสดงออกและรูปลักษณ์ภายนอก การไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนี้อาจส่งผลให้เกิดการลงโทษหรือความอัปยศในที่สาธารณะ เนื่องจากรัฐบาลเกาหลีเหนือถือว่าการเบี่ยงเบนจากแนวทางของตนเป็นสัญญาณของความจงรักภักดีหรือการต่อต้าน ส่วนโทษที่หนักที่สุดของการไว้ทรงผมคือ การไว้ทรงผมเหมือนผู้นำ ซึ่งอาจจะมีโทษหนักถึงประหารชีวิต ไม่อนุญาตให้เป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ในเกาหลีเหนือ พลเมืองครอบครองคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเป็นสิ่งผิดกฎหมาย รัฐบาลควบคุมการเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเข้มงวด รวมทั้งคอมพิวเตอร์ และจำกัดความสามารถของพลเมืองในการสื่อสารกับโลกภายนอก เหตุผลของรัฐบาลสำหรับกฎหมายนี้คือเพื่อจำกัดการเปิดรับอิทธิพล และความคิดของต่างชาติ ซึ่งรัฐบาลถือว่าเป็นภัยคุกคามต่ออุดมการณ์และอำนาจของรัฐบาล รัฐบาลยังตรวจสอบการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด รวมถึงอีเมล การส่งข้อความโต้ตอบแบบทันที และโซเชียลมีเดียต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่รัฐบาลเห็นว่าไม่เหมาะสมหรือบ่อนทำลายรัฐบาล กฎหมายนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่กว้างขึ้นในการควบคุมโดยรัฐบาลต่อชีวิตของประชาชน รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลและเสรีภาพในการแสดงออกทั้งหมด ห้ามพลเมืองเดินทางออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาล ประเทศเกาหลีเหนือจะห้ามพลเมืองเดินทางออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาล รัฐบาลจะควบคุมการเดินทางอย่างเคร่งครัดทั้งในและต่างประเทศ และประชาชนต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาลจึงจะเดินทางออกนอกประเทศได้ เหตุผลของรัฐบาลสำหรับกฎหมายนี้คือ เพื่อป้องกันไม่ให้พลเมืองแปรพักตร์หรือหลบหนีออกจากประเทศ ซึ่งรัฐบาลมองว่าเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจและเสถียรภาพของประเทศ รัฐบาลยังพยายามจำกัดการเปิดรับความคิดและอิทธิพลของต่างชาติ ซึ่งรัฐบาลมองว่าเป็นภัยคุกคามต่ออุดมการณ์และการควบคุม การไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนี้ อาจส่งผลให้เกิดการลงโทษ ซึ่งรวมถึงการจำคุก เนื่องจากรัฐบาลเกาหลีเหนือมองว่าการพยายามเดินทางออกนอกประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นสัญญาณของการไม่ซื่อสัตย์หรือการต่อต้าน อาจมีบ้างที่ประชาชนบางส่วน หลบหนีออกนอกประเทศเช่น
Korea,
นักกีฬาทีมชาติ
they even brought aircraft carrier enterprise.
หรือนักเรียนแลกเปลี่ยน แต่ก็มีส่วนน้อยที่ หลบหนี
They make us surrender by force of arms.
เพราะหากหนี ออกนอกประเทศ ครอบครัวของผู้หลบหนีจะได้รับโทษแทน
At the time, they said they would start another Korean War if we didn't return the ship and the Pueblo sailors.
ดังนั้นผู้ที่คิดจะหลบหนี จะไม่กล้าเพราะเป็นห่วงครอบครัวของตน และจำใจต้องกลับมาอยู่
But following the instruction of the great leader Kim Il-sung and Kim Jong-il, we responded that we would answer their retaliation with retaliation and answer their all-out war with an all-out war.
ในเกาหลีเหนือ เช่นเดิม สื่อและสำนักข่าวทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐ ประเทศเกาหลีเหนือ สื่อและสำนักข่าวทั้งหมดถูกควบคุมอย่างเข้มงวดโดยรัฐ รัฐบาลผูกขาดสื่อทุกรูปแบบ ทั้งหนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ และอินเทอร์เน็ต รัฐใช้สื่อเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อ และควบคุมข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารภายในประเทศ รัฐบาลปิดกั้นข่าวสารและข้อมูลต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่เห็นว่าไม่เหมาะสมหรือบ่อนทำลาย นอกจากนี้รัฐบาลยังใช้สื่อเพื่อส่งเสริมอุดมการณ์ เชิดชูผู้นำ ปราบปรามผู้เห็นต่างและต่อต้าน กฎหมายนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบในการควบคุมประชาชนของรัฐบาลในทุกแง่มุมของชีวิตพลเมือง รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลและเสรีภาพในการแสดงออก สำหรับช่องทีวีในเกาหลีเหนือนั้น จะมีช่องน้อยมากและทุกช่องต้องออกข่าวเชิดชูผู้นำตลอดทั้งวัน เพื่อให้รัฐบาลและผู้นำมีความมั่นคง การนับถือศาสนาได้รับการควบคุมและตรวจสอบอย่างเข้มงวด ในเกาหลีเหนือ การปฏิบัติทางศาสนาได้รับการควบคุมและตรวจสอบอย่างเข้มงวดโดยรัฐบาล รัฐบาลจะควบคุมศาสนาทุกรูปแบบอย่างเข้มงวด เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม และอนุญาตให้กลุ่มศาสนาที่รัฐบาลอนุมัติเพียงไม่กี่กลุ่มดำเนินการได้ รัฐบาลมองว่าศาสนาเป็นภัยคุกคามต่อผู้มีอำนาจ และพยายามระงับการปฏิบัติทางศาสนาใดๆที่เห็นว่าเป็นการท้าทายต่ออุดมการณ์ของรัฐบาล รัฐบาลจะตรวจสอบกิจกรรมทางศาสนาทั้งหมด รวมถึงการพูดและการชุมนุมเกี่ยวกับศาสนา และลงโทษผู้ที่ละเมิดกฎระเบียบ บุคคลที่ถูกจับได้ว่านับถือศาสนานอกกลุ่มที่รัฐบาลอนุมัติอาจถูกลงโทษ รวมถึงการจำคุกหรือประหารชีวิต กฎหมายนี้เป็นส่วนหนึ่งของการควบคุมโดยรัฐบาลต่อชีวิตของพลเมืองในเรื่องการนับถือศาสนา การดูหรือครอบครองภาพยนตร์ รายการทีวี หรือเพลงต่างประเทศเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ในประเทศนี้ พลเมืองจะไม่สามารถดูหรือครอบครองภาพยนตร์ต่างประเทศ รายการทีวี หรือเพลงโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาล รัฐบาลควบคุมสื่อทุกรูปแบบอย่างเข้มงวด รวมทั้งสื่อบันเทิง และจำกัดการเข้าถึงอิทธิพลและความคิดจากต่างประเทศของประชาชน รัฐบาลมองว่าสื่อต่างประเทศเป็นภัยคุกคามต่ออุดมการณ์และการควบคุมของตน และพยายามป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าถึงเนื้อหาใดๆที่เห็นว่าไม่เหมาะสมหรือล้มล้าง รัฐบาลบังคับใช้กฎหมายนี้อย่างจริงจังและลงโทษผู้ที่ฝ่าฝืนอย่างรุนแรง บุคคลที่ถูกจับได้ว่ากำลังดูหรือครอบครองสื่อต่างประเทศอาจถูกลงโทษ รวมทั้งจำคุกจนกระทั่งถึงการโดนประหารชีวิต เนื่องจากรัฐบาลเกาหลีเหนือมองว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นสัญญาณของการไม่ซื่อสัตย์หรือการต่อต้าน กฎหมายนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการควบคุมของรัฐบาลในทุกแง่มุมของชีวิตพลเมือง รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลและเสรีภาพในการแสดงออก ช่วงที่ผ่านมาไม่นาน มีเด็กนักเรียนคนหนึ่ง ได้แอบดูซีรีส์ของทางเกาหลีใต้เรื่องหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมสูงมากจากทั่วโลก นั่นก็คือเรื่อง Squid Game หลังจากเด็กนักเรียนคนนี้ถูกจับ แล้วจากนั้นเขาก็ได้รับโทษประหารชีวิตในที่สุด พลเมืองจะต้องมีรูปเหมือนของคิมอิลซุง และคิมจองอิลในบ้าน และโค้งคำนับเป็นประจำ กฎหมายในเกาหลีเหนือกำหนดให้พลเมืองต้องมีรูปเหมือนของผู้นำผู้ก่อตั้งประเทศคิมอิลซุง และคิมจองอิลในบ้านของพวกเขา นอกจากนี้ ประชาชนควรโค้งคำนับรูปอดีตผู้นำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและภักดีต่อผู้นำ รัฐบาลบังคับใช้กฎหมายนี้อย่างเข้มงวด และมองว่าการไม่ปฏิบัติตามเป็นสัญญาณของการไม่จงรักภักดีหรือการต่อต้าน ภาพของผู้นำทั้งสองเป็นที่แพร่หลายทั่วประเทศและถือเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ รัฐบาลใช้ภาพวาดเพื่อส่งเสริมอุดมการณ์ เชิดชูผู้นำ และควบคุมความคิดและการกระทำของพลเมือง ความ โหดร้ายของ
This is the action that may have cost this college junior his life.
กฎหมายนี้ มีตัวอย่างของผู้ที่ได้รับโทษที่โด่งดังที่สุด
Then 21-year-old Otto Warmbier attempting to steal a propaganda poster from a hotel in North Korea.
เพราะผู้ที่ถูกจับกุม เป็นชาวอเมริกันชื่อว่า Otto Warmbier Otto Warmbier นักศึกษาอเมริกันอายุ 22 ปี ถูกรัฐบาลเกาหลีเหนือจับกุม ขณะเดินทางไปเที่ยวกรุงเปียงยาง เหตุเพราะเขาได้ไปแกะรูปผู้นำคิมจองอิลที่ติดไว้ในโรงแรมที่เขาเข้าพักระหว่างท่องเที่ยว หลังจากถูกจับกุม เขาถูกตัดสินลงโทษโดยให้ไปใช้แรงงานในค่ายกักกันเป็นเวลา 15 ปี แต่เนื่องด้วยความช่วยเหลือจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาหลังจากเจรจาอยู่นาน 18 เดือน ทำให้เขาได้กลับบ้าน แต่เขาก็ได้กลับมาเสียชีวิตในโรงพยาบาล เพราะ ร่างกายของเขาอยู่ในอาการโคม่าตั้งแต่อยู่ในค่ายกักกันที่เกาหลีเหนือ
Carried off a plane on U.S. soil, unable to walk, talk, or respond to verbal commands.
เนื่องจาก ถูกทรมานและใช้แรงงานอย่างหนัก กฎหมายประหลาดของประเทศเกาหลีเหนือ ยังมีอีกมากที่ยังไม่ได้กล่าวถึง หากผู้ชมชอบศึกษาเรื่องราวของเกาหลีเหนือ ทางช่อง C cat Thai แนะนำให้ผู้ชมกดติดตามช่องเอาไว้ ทางเราจะทำคลิปเกี่ยวกับเกาหลีเหนือเพิ่มในคลิปถัดๆไป เนื่องจากประเทศเกาหลีเหนือเป็นประเทศปิด ที่ทั่วโลกยังไม่ทราบรายละเอียดอีกมาก เพราะเกาหลีเหนือนั้นมีวิธีปกปิดความลับของประเทศมากมาย จนยากต่อการศึกษา ดังนั้น ทั้งภาพ ทั้งวิดีโอ รวมถึงข้อมูลต่างๆอาจจะมีน้อย จึงทำให้คนทั่วโลกรับรู้ได้ไม่ครบทุกด้าน หลายๆ คนและหลายๆ ประเทศจึงเชื่อว่ายังมีเรื่องราวการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการกดขี่ประชาชนอย่างโหดร้ายและไร้มนุษยธรรมอีกมากมาย วันหนึ่งเราเชื่อว่าประชาชนของเกาหลีเหนือจะได้รับการปลดปล่อย และเป็นอิสระต่อระบบการปกครองที่โหดร้าย จนกว่าวันนั้นจะมาถึง เราขอให้มิตรภาพจงบังเกิดแก่โลกและมวลมนุษย์ทุกคนทุกประเทศด้วย และขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังมาถึงตรงนี้ ขอบพระคุณค่ะ
C cat.